ดูนะครับข้าราชการไทยนะครับผม มีรถฉุกเฉินนะครับกำลังจะไปโรงพยาบาลนะครับ แต่มีขบวนนะครับผม ต้องจอดให้ขบวนนะครับ ต้องจอดให้ขบวนไปนะครับทั้งๆที่มีรถฉุกเฉินนะครับ เปิดไฟหวออยู่ด้านหลังนะครับผม นะครับ เป็นรถเป็นรถพยาบาลนะครับ เขาไม่กั้นให้นะครับ เขาไม่ปล่อยรถพยาบาลก่อนนะครับ ดูนะครับข้าราชการไทยนะครับผม มีรถฉุกเฉินนะครับกำลังจะไปโรงพยาบาลนะครับ แต่มีขบวนนะครับผม ต้องจอดให้ขบวนนะครับ ต้องจอดให้ขบวนไปนะครับทั้งๆที่มีรถฉุกเฉินนะครับ เปิดไฟหวออยู่ด้านหลังนะครับผม นะครับ เป็นรถเป็นรถพยาบาลนะครับ เขาไม่กั้นให้นะครับ เขาไม่ปล่อยรถพยาบาลก่อนนะครับ ดูนะครับข้าราชการไทยนะครับผม มีรถฉุกเฉินนะครับกำลังจะไปโรงพยาบาลนะครับ แต่มีขบวนนะครับผม ต้องจอดให้ขบวนนะครับ ต้องจอดให้ขบวนไปนะครับทั้งๆที่มีรถฉุกเฉินนะครับ เปิดไฟหวออยู่ด้านหลังนะครับผม นะครับ เป็นรถเป็นรถพยาบาลนะครับ เขาไม่กั้นให้นะครับ เขาไม่ปล่อยรถพยาบาลก่อนนะครับ